วันนี้ก็จะเป็นคลิปแก้ตัวนะฮะว่า รอบที่แล้วเนี่ยเราปอกทุเรียนไปแล้วแต่ทุเรียนครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่วันนี้เราก็ได้ ทุเรียนจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นพันธุ์หลงลับแลซึ่งอันนี้เพื่อนส่งมาให้นะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูก่อนว่า หลงลับแลเนี่ยมันพูมันเล็กด้วยแต่นี้ก็น่าจะเป็นไซส์เล็กเลยแหละก็ไม่รู้หรือว่าไซส์มาตรฐานเขาก็ไม่รู้นะ มันก็จะมีลูกที่สามารถที่จะปอกได้แล้วเพื่อนบอกว่าถ้ามันมีกลิ่นออกมาแล้วหรืออะไรเนี้ย ก็สามารถที่จะปอกได้เลยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดมกลิ่นกันนะครับว่ารู้สึกว่ามันจะได้ลูกหนึ่งอะที่ ใช่แล้วกลิ่นมาแล้ว แล้วลองดูว่าเราเคาะดู นี่ เนื้อไม่ติดละ เนื้อไม่ติดผิว เห็นปะเสียงมันก็จะบ้องบ้องหน่อยเนื้อไม่ติดผิว อ่ะโอเคนี้สามารถใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราลองมาปอกกันดีกว่าครับว่าจะปอกไงสำหรับวันนี้ เราจะมาปอกกันแบบใช้ความรู้สึกของตัวเอง ในครั้งแรกแล้วไม่ได้ดูคลิปเลยตัวนี้อันนี้ปอกเองไม่ต้องมีเทคนิคอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงมาดูกันดีกว่า
ได้ไหมเนี่ยได้ไหม เฮ้ยมันเข้าแล้วนะมันเข้า
มันได้ไหม
เป็นรอยดำๆหน่อยซึ่งตรงนี้น่าจะสามารถผ่าได้
มันเป็น ร่องจังหวะที่แบบนี้แล้ว อันนี้ปอก
มา เออเอาแล้วไหนดูซิ
ก็ยังพอได้โอเคอยู่ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเฮ้ยเห็นป่ะ
เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอันนี้ได้
เฮ้ยรอบนี้แม่งสวยว่ะ
ได้ เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนดูหน่อยดิโอ้
โอ้
ย ลูกนี้ข้างๆหน่อยข้างๆ
นี่
เออ
ดูดีไฮโซ รอบนี้ดีว่ะ ผิวสวยเลยโอ้ยมันอยู่ที่คุณภาพของทุเรียนด้วยว่าทุเรียนสุกหรือไม่สุกนะครับ
อันนี้คือสุกพอดีใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่นี่สุกพอดีเพราะว่าเพื่อนบอกว่าถ้ากลิ่นมาแล้วก็ปอกได้เลย
คือกลิ่นมันออกมาเลยเหรอ
ใช่กลิ่นมันมี
ตอนที่เราแบบยังไม่ปอก
ตรงผิวเลยใช่ใช่ใช่
กลิ่นก็ออกมาเลยเหรอ
ก็เลยว่าแต่ตัวเนี้ยยังไม่มีนะ
อืม โอเค
มาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าชิ้นต่อไปจะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้นี้เราก็ทำไปนี่แหละ มันได้เป็นชิ้นอย่างนี้ละ
แล้วจะเปิดแกะไงเนี่ย
หุยห่า เจ็บ
เหรอเขาอย่างนี้เหรอ
เออเขาอย่างนี้แหละเออ
เขาผ่ากันอย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
ถุงมือไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่ต้องเพราะเปลือกมันไอ้นี่ นี่เห็นว่าโอ้โห โอ้โหนี่เห็นป่ะ
น่ารัก
น่ารัก
แบบเฮ้ยลูกเล็กมันจะมีเนื้อเท่าไหร่เองวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูตรงนี้เนื้อมันก็เต็ม
อันนี้ส่งมาจากสวนเลยนะครับส่งตรงมาจาก
เปลือกบางโหเปลือกบางอ่ะดูดิ
เปลือกบางฉีกได้อ่ะ
โรดอะโรดค้างไว้หน่อย
โอ้โห แล้วเก็บกลิ่นดม
ชั่งได้
ดูอันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
4 3 ขีด 4 ขีด
เดี๋ยวมาลองชั่งดูนะคะ
โอเค
ข้าง
ศูนย์นะ ดูดิว่าลูกหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณ หนักเท่าไหร่
เฮ้ย3
3 ขีด
กรัมจ้า
นี่ นะครับ
ขนาดหนึ่งลูกมันที่ได้เมื่อกี้เราไม่ได้ชั่งก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะจะให้แม่บ้านมือโปรชิมทุเรียนิชิมแบบนี้อ่ะลองชิมเลย
ช ม
จัดฟรุป ได้ไหม
นะ
texture เนื้อรสชาติ
มันมีความ หวานอะหวานหวานแบบ ยังไงอะ
หวานไงหวานแสบคอไหม หวานหอม
หวานหวานเลย
หวานหอม
หวานเลย
อ๋อบีน่าอยากกินบ้างนะคะลูก